เขาเป็นหนึ่งในสองประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลสองชั้นในโลก ตัวเขาเองไม่มีทางออกทะเล แม้แต่เพื่อนบ้าน5ประเทศรอบข้างก็ไม่มีชายฝั่งทะเล อเล็กซานเดอร์มหาราชเคยผ่านมาที่นี่ อดไม่ได้ที่จะชื่นชมว่ามันยิ่งใหญ่กว่าที่คิด ในเอเชียกลางยังมีคำกล่าวว่า ยอมแลกทองคำรุ่นหนึ่งเพื่อชมวิวนี้ การส่งออกแพลตินัมของเขาอยู่ในอันดับ2ของโลก และปริมาณสำรองทองคำมั่นคง เป็นอันดับ4ของโลก ตอนนี้เป็นพันธมิตรหลักของจีนในเอเชียกลางตามเส้นทางสายไหม แต่ใครจะคิดว่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังมีความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ของดินแดนหญิง ชายหนุ่มวัยทำงาน4ล้านคนต้องจากบ้านไป ในหลายหมู่บ้าน แทบจะไม่เห็นผู้ชายอายุ 20-50 ปีเลย ผู้หญิงต้องแบกรับภาระทั้งหมด คุณเดาว่านี่คือประเทศอะไร คำตอบซ่อนอยู่ลึกในใจกลางเอเชียกลาง มันคือประเทศอุซเบกิสถาน แล้วอุซเบกิสถานเป็นประเทศแบบไหนกันแน่ วันนี้มาร่วมเดินทางไปยังอุซเบกิสถานด้วยกัน สัมผัสเสน่ห์ของดินแดนแห่งนี้ ก่อนอื่นมาพูดถึงตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่พิเศษของมัน อุซเบกิสถานเหมือนนั่งอยู่ตรงกลางของเอเชียกลาง ทางใต้ติดกับอัฟกานิสถาน ทางเหนือติดกับคาซัคสถาน ทางตะวันออกติดกับคีร์กิสถาน และทาจิกิสถาน ทางตะวันตกติดกับเติร์กเมนิสถาน พื้นที่ประเทศ 447,400 ตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่ามณฑลกานซูของจีนเล็กน้อย เพราะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล ต้องอ้อมไปทางประเทศเพื่อนบ้านเพื่อออกทะเล ท่าเรือที่ใกล้ที่สุดคือท่าเรืออาบาดในอิหร่าน ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า 1,500 กิโลเมตร ต้นทุนด้านโลจิสติกส์สูงกว่าประเทศที่มีชายฝั่งทะเลมาก ภูมิประเทศที่นี่แบ่งออกเป็น 3 ส่วนภูเขา 7 ส่วนทะเลทราย ทางตะวันออกเป็นเทือกเขาเทียนซาน ยอดเขาสูงสุดคือภูเขากิซ่าสูงถึง 4,643 เมตร ยอดเขามีหิมะปกคลุมตลอดปี ส่วนตอนกลางและตะวันตกถูกปกคลุมด้วยทะเลทรายคิซินคุมขนาดใหญ่ ทะเลทรายแห่งนี้มีพื้นที่ 300,000 ตารางกิโลเมตร เป็นทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 10 ของโลก ประมาณเศษ2ส่วน3ของพื้นที่ทั้งหมด มีความสูงไม่ถึง 1,000 เมตร สภาพอากาศเป็นแบบทวีปที่แห้งแล้งอย่างรุนแรง ฤดูร้อนร้อนจัด อุณหภูมิเฉลี่ยในตอนกลางวันของเดือนกรกฎาคม สามารถพุ่งขึ้นถึง 36 องศาเซลเซียส ในช่วงที่ร้อนที่สุดอุณหภูมิจะเกิน 45 องศาเซลเซียส อุณหภูมิพื้นผิวในทะเลทรายสามารถสูงถึง 70 องศาเซลเซียส แต่พอตกกลางคืนอุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็ว ในฤดูหนาวจะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือเหนือและใต้ ทางตอนเหนืออุณหภูมิหนาวสุดถึง 30 องศาเซลเซียส ทางตอนใต้แค่ใส่เสื้อขนเป็ดบางๆ ก็ผ่านฤดูหนาวได้ น้ำก็มีน้อยมาก พื้นที่ราบมีฝนตกสูงสุดเพียง 580 มิลลิเมตรต่อปี ยังดีที่มีแม่น้ำอามู และแม่น้ำซีสองแม่น้ำสายสำคัญ ที่หล่อเลี้ยงโอเอซิสหลายแห่ง ไม่อย่างนั้นที่นี่คงกลายเป็นทะเลทรายไปแล้ว มาพูดถึงประวัติศาสตร์กันบ้าง ที่นี่เคยเป็นจุดตัดของเส้นทางสายไหมโบราณ มีผู้คนตั้งถิ่นฐานที่นี่ตั้งแต่ 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช เมื่อจางเชียนเดินทางไปยังดินแดนตะวันตก เขาได้บันทึกเรื่องราวของไดวนไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์ รวมถึงเมืองคังจู ในบรรดาเมืองเหล่านี้มาฮั่นเซี่ยของดินแดนต้าหวาน เคยทำให้จักรพรรดิฮั่นอันตี้ยอมเปิดสงคราม เพื่อให้ได้มา ในฐานะศูนย์กลางสำคัญของเส้นทางสายไหม ผ้าไหมในยุคฮั่น และเครื่องเคลือบในยุคถังถูกส่งออกไปยังยุโรปจากที่นี่ ไม้องุ่นจากดินแดนตะวันตก แครอทก็ถูกนำเข้ามายังแผ่นดินจีนจากที่นี่ นักวิชาการชาวอเมริกันด้านจีนศึกษาเชลไอฮาวา เคยเขียนหนังสือชื่อเครื่องปั้นดินเผาทองแห่งซามาคัน รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาทอง ที่เป็นสินค้าหายากในสมัยราชวงศ์ถัง แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในยุคนั้น ในประวัติศาสตร์ อุซเบกิสถานเคยผ่านยุคสมัยของหลายราชวงศ์ ราชวงศ์ฟาลาซิโมเคยมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ในศตวรรษที่ 14 จักรพรรดิทามูได้เปลี่ยนซามาคันให้เป็นเมืองหลวง และรวบรวมช่างฝีมือจากทั่วโลกมาสร้างพระราชวัง ปัจจุบันที่จตุรัสเรจิสถานในซามาคัน มีวิทยาลัยศาสนา3แห่ง ซึ่งยังคงเป็นสุดยอดสถาปัตยกรรมแห่งยุคกลางของเอเชียกลาง ลวดลายเรขาคณิตที่ประกอบด้วยกระเบื้องโมเสกสีฟ้า และอักษรอาหรับ ยังคงสดใสแม้เวลาผ่านไปกว่า 600 ปี จนถึงปลายศตวรรษที่ 19 กลายเป็นดินแดนของรัสเซีย มีชาวรัสเซียจำนวนมากย้ายเข้ามา ในปี 1924 กลายเป็นสาธารณรัฐในสหภาพโซเวียต จนกระทั่งวันที่ 31 สิงหาคม 1991 จึงได้รับเอกราชอย่างเป็นทางการ ตั้งชื่อประเทศว่าสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน พูดถึงทรัพยากร ชาวอุซเบกิสถานภูมิใจเรียก ประเทศของตนว่าดินแดนแห่งทองคำทั้งสี่ ไม่ใช่คำกล่าวเกินจริง ทองคำและแพลทินัม ทองคำน้ำมันก๊าซธรรมชาติและยูเรเนียม ทรัพยากรทั้งสี่นี้เป็นเสาหลักของเศรษฐกิจประเทศ สำรองทองคำที่สำรวจพบมี 3,350 ตัน อันดับ 4 ของโลก รองจากแอฟริกาใต้ รัสเซียและออสเตรเลีย ผลผลิตต่อปีเป็นอันดับ 7 ของโลก เหมืองทองคำมูรุนโตของซามาคานเป็นหนึ่งในเหมืองทองคำกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผลิตทองคำได้ปีละ 90 ตัน คิดเป็น 80% ของการผลิตทั้งหมดในประเทศ มีปริมาณน้ำมันสำรอง 8.58 หมื่นตัน อันดับที่ 7 ของโลก การผลิตน้ำมันประจำปีเป็นอันดับ 5 ของโลก โรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายแห่งในจีนก็นำเข้าน้ำมันจากที่นี่ ก๊าซธรรมชาติก็มีความสำคัญมาก ปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้ว 3.4 ล้านล้านลูกบาศก์เมตร เป็นหนึ่งในประเทศผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดในเอเชียกลาง การผลิตต่อปีประมาณ 60 พันล้านลูกบาศก์เมตร บางส่วนผ่านเอเชียกลาง ท่อส่งก๊าซธรรมชาติของจีนขายให้จีน คิดเป็นประมาณ 15% ของการนำเข้าก๊าซธรรมชาติของจีน ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือฝ้ายขาว ที่นี่เป็นประเทศผู้ผลิตฝ้ายอันดับ 6 ของโลก และเป็นผู้ส่งออกฝ้ายอันดับ 2 ของโลก ฝ้ายที่เก็บเกี่ยวทุกปี ปูเป็นทะเลสีขาวบนโอเอซิส ผลผลิตต่อปีประมาณ 3 ล้านตัน ชื่อเสียงของประเทศแห่งฝ้ายขาวมาจากตรงนี้ แม้ว่าอัตราการปกคลุมของป่าจะมีเพียง 12% แต่ในพื้นที่ภูเขาทางตะวันออกมีวอลนัทและพิสตาชิโอซึ่งเป็นขุมทรัพย์ธรรมชาติ พิสตาชิโอสามารถผลิตได้ 50,000 ตันต่อปี คิดเป็น 3% ของผลผลิตทั่วโลก ใต้ทะเลทรายยังมีทองแดงซ่อนอยู่ และแร่ธาตุอื่นๆ เกือบ 100 ชนิด มูลค่ารวมประมาณ 3.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบเท่ากับ GDP ของประเทศในปี ณ 24-31 เท่า ทรัพยากรมีความมั่งคั่งอย่างมาก อย่าคิดว่าพื้นที่แห้งแล้งจะปลูกของดีไม่ได้ อุซเบกิสถาน แต่เป็นฐานการผลิตผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลาง แค่องุ่นก็มีมากกว่า 200 สายพันธุ์ ถูกเรียกว่าสวนผลไม้แห่งเอเชียกลาง ที่นี่มีแสงแดดเพียงพอมาก มีแสงแดด 2800 ถึง 3 200 ชั่วโมงต่อปี ผลไม้มีปริมาณน้ำตาลสูงมาก แอปเปิลมีปริมาณน้ำตาล 15% ถึง 18% เชอร์รี่และมัลเบอรี่หยิบมาชิมก็หวานติดมือ โดยเฉพาะแคนตาลูปจากหุบเขาเฟอร์กานา ในอดีตเคยเป็นเครื่องบรรณาการให้กับจักรพรรดิโทม ในด้านเศรษฐกิจ อุซเบกิสถานเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ในปี 2024 GDP อยู่ที่ 114.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เฉลี่ยต่อหัวประมาณ 3,161 ดอลลาร์สหรัฐ ภาคเกษตรกรรมคิดเป็น 25% ของ GDP 30% ของประชากรยังคงทำงานในภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรมสีทองคำเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจ การผลิตทองคำต่อปีอยู่ในอันดับที่ 7 ของโลก ผลผลิตฝ้ายอันดับ 6 ของโลก ส่งออกเป็นอันดับ 2 ของโลก การสกัดก๊าซธรรมชาติ อยู่อันดับที่ 11 ของโลก ส่วนผลผลิตต่อปีอยู่อันดับที่ 5 อุตสาหกรรมหลักทั้ง 4 นี้ สร้างรายได้ 40% ของ GDP และ 60% ของรายได้จากการส่งออก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอุซเบกิสถาน พยายามหาวิธีแก้ปัญหาความท้าทายของประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลสองชั้น โครงการรถไฟจีนอุซเบกิสถานที่บริษัทจีนมีส่วนร่วมได้เริ่มก่อสร้างแล้ว ทางรถไฟสายนี้มีความยาวประมาณ 500 กิโลเมตร มีการลงทุนรวม 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากสร้างเสร็จระยะทางขนส่งจากจีนไปยุโรปจะลดลงได้ 900 กิโลเมตร เวลาเดินทางลดลง 7 วัน สามารถขนส่งสินค้าได้ 15 ล้านตันต่อปี ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจอย่างมาก สนามบินนานาชาติในกรุงทาชเคนก็อยู่ระหว่างการขยาย หลังจากเสร็จในปี 2026 จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 18 ล้านคนต่อปี จะกลายเป็นศูนย์กลางการบินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลาง อุซเบกิสถาน เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในเอเชียกลาง จนถึงปี 2025 ประชากรของประเทศนี้ประมาณ 37.14 ล้านคน มีชนชาติกว่า 130 ชนชาติ ในจำนวนนี้ชาวอุซเบกคิดเป็น 83.8% ชาวทาชเคนคิดเป็น 4.5% ชาวรัสเซียคิดเป็น 3% ชนชาติต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขที่นี่ ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมที่หลากหลายและน่าสนใจ ภาษาก็มีความน่าสนใจเช่นกัน ภาษาอุซเบกเป็นภาษาราชการ อยู่ในกลุ่มภาษาเตอร์กิกของตระกูลภาษาอัลไต และสามารถสื่อสารกับภาษายุยกูของประเทศเราได้บางส่วน ภาษารัสเซียสามารถใช้ได้ทั่วประเทศ คนหนุ่มสาวจำนวนไม่น้อยยังเรียนภาษาจีน ชั้นเรียนภาษาจีนในทาชเคน ต้องแย่งกันสมัครตลอดทั้งปี ในฐานะศูนย์กลางสำคัญของเส้นทางสายไหมโบราณ อุซเบกิสถานผ่านการหลอมรวม ตุรกี อิหร่านอาหรับและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ มาอย่างยาวนาน ก็เกิดเป็นความหลากหลาย ในกลุ่มผู้หญิงที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม หญิงงามที่นี่ไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่สะกดสายตา แต่ยังได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมดั้งเดิม จนเกิดเป็นความอ่อนโยน มีชีวิตชีวาและเปี่ยมด้วยความมั่นใจในแบบเฉพาะตัว ถูกเรียกกันว่าเทพธิดาแห่งเอเชียกลาง ใบหน้าของผู้หญิงอุซเบกิสถาน มักมีลักษณะผสมผสานระหว่างเอเชียและยุโรป ดวงตาของพวกเธอลึกและมีเสน่ห์ มักจะมีสีตาสีน้ำตาลหรือสีเข้ม จมูกค่อนข้างตรง ริมฝีปากอวบอิ่ม โครงหน้าดูอ่อนโยน แต่ก็ไม่ขาดความมีมิติ โครงสร้างใบหน้าอันเป็นเอกลักษณ์นี้ ทั้งมีความประณีตแบบชาวเอเชีย และมีความโดดเด่นแบบชาวยุโรป ทำให้รูปลักษณ์ของผู้หญิงอุซเบกิสถาน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่เบื้องหลังความสดใสและงดงามนี้ ซ่อนปัญหาความจริงที่ว่าผู้ชายหายไปไหน อุซเบกิสถานเป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งแรงงานออกไปต่างประเทศมากที่สุดในโลก มีพลเมืองกว่า 4 ล้านคนทำงานในต่างประเทศ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายวัยทำงานอายุ 20-50 ปี ประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งประเทศอาศัยอยู่ในชนบท ในหมู่บ้านที่มีการส่งแรงงานออกไปเป็นจำนวนมาก แทบจะไม่เห็นผู้ชายเลย กลายเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงโดยแท้จริง คนที่ทำงานในนา คนที่ขายของในตลาด คนที่เข้าร่วมประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนล้วนเป็นผู้หญิง เด็กและผู้สูงอายุ ผู้หญิง 35.4% เข้าสู่ตลาดแรงงาน ช่วยขับเคลื่อนการเกษตรและการดำเนินงานของชุมชนไปครึ่งหนึ่ง ทำให้โครงสร้างแรงงานในชนบทไม่สมดุล ผู้หญิงถูกบังคับให้ทำงานหนัก พูดถึงเรื่องกิน ข้าวหมกเป็นอาหารที่มีจิตวิญญาณ เรียกได้ว่าเป็นอาหารประจำชาติ มีวิธีทำมากกว่า 40 แบบในท้องถิ่น ข้าวหมกนกกระทา ข้าวหมกดำที่ใส่แครอทดำ ข้าวหมกผักก็มีครบทุกแบบ ศูนย์ข้าวหมกแห่งเอเชียกลางในกรุงทาชเคน ทุกวันใช้กระทะเหล็กขนาดใหญ่ทำข้าวหมกพันจาน แม้แต่ประธานาธิบดีก็ใช้เลี้ยงแขกต่างชาติ ในปี 2016 ข้าวหมกอุซเบกิสถาน ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก กลายเป็นอาหารหลักเพียงอย่างเดียวในโลกที่ได้รับเกียรตินี้ ต้องพูดถึงซัมซ่าด้วย ที่นั่นเรียกว่าซัมซ่าไส้เนื้อแกะผสมกับหอมใหญ่สับติดกับผนังเตาดิน อบจนเปลือกนอกกรอบ กัดคำหนึ่งน้ำมันหยดถึงคาง เป็นอาหารว่างที่ฮิตที่สุดตามท้องถนน นอกจากนี้ยังมีขนมปังอบ เนื้อแกะจับมือขนมซาชิมะและอาหารอื่นๆ ถ้าคุณไปเที่ยว อุซเบกิสถานจะทำให้คุณประหลาดใจแน่นอน มีคำสุภาษิตท้องถิ่นว่าถ้าไม่ได้ไปซามาคัน ก็เหมือนยังไม่ได้มาอุซเบกิสถาน ซามาคันเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดในอุซเบกิสถาน เคยถูกเจงกิสข่าน ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองที่สวยงามที่สุดในตะวันออก และยังเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิตีมู จตุรสเรกิสถาน เป็นหนึ่งในกลุ่มสถาปัตยกรรมอิสลามที่งดงามที่สุดในโลก โรงเรียนสอนศาสนา3แห่งที่ตั้งเรียงกันมีโดมสีน้ำเงิน ที่เป็นประกายเหมือนอัญมณีเมื่อแสงแดดส่องกระทบ ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยองค์การยูเนสโก ให้เป็นจุดตัดของอารยธรรม สุสานกูเอมีเป็นสุสานของตีมูและลูกหลานของเขา สุสานอิสลามที่มีชื่อเสียงที่สุดในเอเชียกลาง คำกล่าวที่ว่าใครเปิดสุสานของข้าจะปลดปล่อยศัตรูที่น่ากลัวยิ่งกว่าข้า ทำให้สุสานนี้ยิ่งลึกลับมากขึ้น หลังจากนักโบราณคดีเปิดสุสานในปี 1941 เพียงไม่กี่วันเยอรมันก็รุกรานสหภาพโซเวียต เรื่องนี้ยังคงถูกเล่าขานในหมู่คนท้องถิ่นจนถึงทุกวันนี้ จุดเด่นที่สุดของสุสานซูซูกิคือโดมลายแตงโม ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 15 เมตร โดมสูง 35 เมตร ใช้กระเบื้องสีฟ้า และสีทอง สร้างลายเส้นคล้ายเปลือกแตงโม ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ก็ยังคงความสมมาตรอย่างสมบูรณ์แบบ ห้องฝังศพภายในตกแต่งด้วยทองคำเปลว และปูนปั้นหยก ผนังทั้งสี่ด้านประดับด้วยกระเบื้องจารึกวาฬสีน้ำเงินโบราณ หลุมศพหินอ่อนสีดำตรงกลางหนักถึง 3 ตัน ว่ากันว่าในสมัยนั้นใช้ช้างขนมาจากอินเดีย มัสยิดบีบีฮานุม ตำนาน กล่าวว่าเป็นการสร้างเพื่อระลึกถึงภรรยาบีบีฮานุม ที่สร้างขึ้น เคยเป็นหนึ่งในมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอิสลาม แม้ว่าในปัจจุบันบางส่วนของอาคารจะเสียหายจากแผ่นดินไหว แต่ซากที่หลงเหลือยังคงทำให้เราจินตนาการได้ ถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต ประตูโค้งของมัสยิดเดิมสูงถึง 40 เมตร เทียบเท่ากับอาคาร 13 ชั้น น่าเสียดายที่มันพังทลายลงในแผ่นดินไหว ในศตวรรษที่ 19 ตอนนี้เหลือเพียงกำแพงที่พังทลายทั้งสองด้าน แต่จากเศษกระเบื้องบนกำแพงที่เหลืออยู่ ยังคงมองเห็นความงดงามในอดีต โมเสกสีน้ำเงินและสีเขียว ประกอบเป็นลวดลายดอกไม้ มุมยังประดับด้วยทองคำเปลว สนามกลางลาน สะท้อนภาพหอคอยเซนิต้าที่เหลืออยู่ ในยามเย็น แสงอาทิตย์ยามเย็นย้อมกำแพงให้เป็นสีทอง ถ่ายภาพแบบไม่ตั้งใจ ภาพยนตร์เหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยความรู้สึกแห่งประวัติศาสตร์ ถ้าจะพูดว่าสามาคันคือเมืองหลวงของจักรวรรดิทิมู บูคาราก็เปรียบเสมือนฟอสซิลมีชีวิตแห่งเอเชียกลางที่มีอายุพันปี ตำแหน่งของเมืองนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยตลอด 2,500 ปีที่ผ่านมา ใต้ดินลึกลงไป 20 เมตร มีโบราณวัตถุจากหลายยุคสมัยฝังอยู่ ส่วนสิ่งก่อสร้างบนพื้นดินมีการซ้อนทับกันตั้งแต่ยุคเปอร์เซีย ยุคอาหรับไปจนถึงยุคทิมู ในปี 1993 เมืองโบราณทั้งเมืองได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ป้อมปราการอาร์คแห่งบูคารา คือพระราชวังของผู้ปกครองบูคาราในแต่ละยุคสมัย เป็นป้อมปราการโบราณที่สมบูรณ์ที่สุดในเอเชียกลาง มีมาตั้งแต่ยุคเปอร์เซียในศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสต์ศักราช และยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาได้รับการขยายโดยชาวอาหรับ และราชวงศ์ตีมูหลายครั้ง จนกลายเป็นศูนย์รวม การเมืองการทหารและศาสนาในเมืองเดียว คายานมินาเรตเป็นสัญลักษณ์ของบูคารา สร้างขึ้นในปีคศ 1127 มีความสูง 45.6 เมตร ตัวหอสร้างด้วยอิฐดินเผา พื้นผิวปูด้วยกระเบื้องสีฟ้า จากด้านล่างค่อยๆเรียวขึ้น ด้านบนของหอคอยมีระเบียงโค้งล้อมรอบ มีตำนานที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเขา ในปี 1220 เมื่อเจงกิสข่านยึดครองบูคารา เห็นหอคอยสูงตระหง่านนี้ ประทับใจในความยิ่งใหญ่ของมัน ไม่เพียงแต่ไม่สั่งทำลาย แต่ยังสั่งให้แม่ทัพของเขาก้มศีรษะเดินผ่านใต้หอคอย เพื่อแสดงความเคารพ ปัจจุบันนักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นบันไดวนแคบๆภายในหอคอย ไปจนถึงยอด เมื่อขึ้นไปถึงยอดแล้ว สามารถมองเห็นเมืองเก่าบูคาราจากมุมสูง 360 องศา แม้แต่เส้นขอบของทะเลทรายที่อยู่ไกลออกไปก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจน ตลาดบูคาราเป็นหนึ่งในตลาดที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียกลาง ตั้งแต่ยุคเส้นทางสายไหมก็เป็นศูนย์กลางการค้าขาย ปัจจุบันยังคงรักษาประเพณีการจัดสินค้าตามประเภท โซนเครื่องเทศโซนผ้าไหม เขตธงทองมีการแบ่งพื้นที่พรมอย่างชัดเจน เดินอยู่ในตรอกของตลาดจะได้กลิ่นหญ้าฝรั่นและกลิ่นหอมเข้มของยี่หร่า ได้ยินเสียงช่างทองเคาะเครื่องโลหะดังติ๊งต้อง ราวกับย้อนกลับไปเมื่อพันปีก่อน หากซามาคันคือความงดงาม บูคาราคือความสบาย แล้วคีวาคือเมืองโบราณที่หยุดนิ่งในยุคกลาง ในปี 1990 เมืองชั้นในของคีวา กลายเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งแรกในเอเชียกลาง เมืองโบราณทั้งเมืองถูกล้อมรอบด้วยกำแพงดินสูง 10 เมตร ภายในกำแพงมีสิ่งปลูกสร้างโบราณกว่า 100 แห่ง ที่ยังคงสภาพเกือบสมบูรณ์ รักษาบรรยากาศของศตวรรษที่ 18 ไว้ได้ เดินบนถนนหินเหมือนเวลาหยุดนิ่งอยู่ที่นี่ เขตเมืองชั้นในมีความยาวรอบประมาณ 2 กิโลเมตร กำแพงสร้างด้วยดินแดงในท้องถิ่น ผ่านการกัดกร่อนจากลมและทรายมาหลายร้อยปี พื้นผิวจึงเกิดลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ เต็มไปด้วยเรื่องราวเหมือนริ้วรอยของคนชรา ประตูเมืองมีเพียง2แห่ง คือประตูทิศตะวันออกเดโวซาและประตูทิศตะวันตกอักษา บนประตูเมืองมีอาคารที่ยังคงมีช่องยิงธนูจากสมัยก่อน ชวนให้นึกถึงฉากป้องกันในยุคกลาง อาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองคือหอคอยเชลิตา สูง 45 เมตร ตัวหอคอยประดับด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินที่เรียงเป็นอักษรอาหรับ ฐานกว้างและยอดเรียว เหมือนดาบที่เสียบอยู่ในเมืองโบราณ ในยุคโบราณของเอเชียกลางพูดว่าเต็มใจจะให้ทองคำหนึ่งรุ่น เพื่อแลกกับความหวังเพียงหนึ่งครั้งไม่ใช่เรื่องเกินจริง ทาชเคนในฐานะเมืองหลวงของอุซเบกิสถาน แม้จะไม่เหมือนซามาคาร หรือบูคาราที่เต็มไปด้วยบรรยากาศยุคกลาง แต่มันเป็นเมืองแรกในเอเชียกลางที่มีรถไฟใต้ดิน มีทั้งตึกสูงสมัยใหม่ และยังคงรักษาสถาปัตยกรรมดั้งเดิมไว้มากมาย เป็นการสัมผัสถึงอุซเบกิสถาน สถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตสมัยใหม่ในอุซเบกิสถาน สถานีรถไฟใต้ดินในทาชเคนทุกแห่ง เหมือนพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็ก ผนังตกแต่งด้วยกระเบื้องสีสันสดใส และหินอ่อน แต่ละแห่งมีธีมที่แตกต่างกัน บางแห่งแสดงถึงประวัติศาสตร์ของอุซเบกิสถาน บางแห่งสะท้อนภาพธรรมชาติ ได้รับการยกย่องว่าเป็นรถไฟใต้ดินที่สวยที่สุดในเอเชียกลาง จตุรัสฮัสรติอิหม่าม เป็นศูนย์กลางทางศาสนาของทาชเคน จตุรัสล้อมรอบด้วยมัสยิดฮัสรัติอิหม่าม โรงเรียนสอนศาสนาบารักคาน โรงเรียนสอนศาสนามูฮัมหมัดอิบนุดาอูด เป็นทาชเคน กลุ่มสถาปัตยกรรมอิสลามที่โดดเด่นที่สุด และยังเป็นสถานที่สำคัญสำหรับกิจกรรมทางศาสนาของคนท้องถิ่น ฮัสราตอิหม่าม ภายในมัสยิด มีการเก็บรักษาคัมภีร์อัลกุรอานที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ฉบับเขียนด้วยมือฉบับหนึ่ง ว่ากันว่าเขียนขึ้นในศตวรรษที่ 7 ทำจากหนังอูฐ ปัจจุบันเก็บไว้ในแม่น้ำทองคำที่ชุบทอง จะนำออกมาแสดงเฉพาะในวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้น ที่ลานกว้างมีชาวบ้านจำนวนมากมาเดินเล่นทุกวัน และสวดมนต์ ในช่วงสุดสัปดาห์ยังมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายอาหารพื้นเมืองแบบดั้งเดิม เหมือนขนมปังอบ ข้าวหมกนั่งอยู่บนม้านั่งในลานกว้าง กินของว่างไปพลางดูผู้คนที่เดินผ่านไปมา สัมผัสจังหวะชีวิตที่แสนสบายของทาชเคน ตลาดกลางคาเชนคือสวรรค์ของคนรักอาหาร ตลาดแห่งนี้เป็นหนึ่งในตลาดเกษตรกรรมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลาง แบ่งออกเป็นสองส่วนคือในร่มและกลางแจ้ง ส่วนในร่มขายของแห้ง เครื่องเทศและงานหัตถกรรม ขายผลไม้สดนอกบ้าน ผักและเนื้อสัตว์ ที่นี่สามารถลิ้มรสอาหารอุซเบกิสถานแท้ๆ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมข้างต้น อุซเบกิสถานยังมีสถานที่ลับๆที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบ และต้องการสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง เช่นเมืองทับทิมในหุบเขาเฟอร์กานา และสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอามูดาเป็นต้น ทุกที่ล้วนคุ้มค่าที่จะสำรวจ เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ดินแดนลึกลับและงดงามแห่งนี้ ไม่เพียงแต่จะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโอเอซิสกลางทะเลทราย แต่ยังได้ซึมซับเสน่ห์ทางวัฒนธรรมของเมืองโบราณนับพันปี